ตอนนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟที่ uh, ใจปูเพื่อทำการจองรถไฟที่เหลือของทิปเราทั้งหมดที่นี่ค่อนข้างที่จะดูสะอาดแล้วก็มีระเบียบแล้วก็คิวน้อยที่สุดตั้งแต่เราเดินทางมาหลังจากที่ทุกคนจะต้องกรอกแบบฟอร์มว,ว่ารถไฟวิ่งจากไหนไปไหนขบวนเลขที่เท่าไหร่ออกเวลาอะไรชื่อชื่อรถไฟอะไรเสร็จแล้ว มาให้เจ้าหน้าที่ทำการบุกซี่ให้เราอ่าอินดีเวนต์ลิสต์หรือสั่งทิ้งเรียสี่อ The i r s t i e t h conditionThe second p a s s air conditionThird part air condition เอาไ Yes. First card is a waiting list. With there is no first class in this thing, Oh. no at all. So the maximum one is third card. Uh, the best one is. The only so available best one is not available. And in the waiting, waiting list, three if it is in the waiting list, alright, please prefer the best one. Yes.